สาม เรื่องที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับเทพของมุโคดะ รู้ไหมครับว่าเทพที่ให้พรกับมุโคดะไม่ได้ขาวใสอย่างที่คิด วันนี้ขอเล่า สาม เรื่องที่คนดูอนิเมะหลายคนไม่รู้เกี่ยวกับเหล่าเทพ ในสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารจากต่างโลกครับ ข้อ หนึ่ง เทพสายมู แต่โดนจำกัดวงเงิน จริง ๆ แล้วเทพที่คอยขอของจากเน็ตซูเปอร์โดนเดมิโอกอสกำหนดงบให้ใช้ได้แค่เดือนละเท่าๆกัน เพราะถ้าไม่จำกัด พวกเขาจะซื้อแต่ขนมกับเหล้าจนระบบโลกพังครับ ข้อ สอง พรที่ได้ไม่เหมือนตอนแรกออกอากาศ ในเว็บโนเวล พรของเทพแต่ละองค์มีรายละเอียดเยอะกว่าที่อนิเมะพูด เช่น พรของเทพลม ไฟ ดิน รวมกันแล้วทำให้มุโคดะแทบจะกันพิษส่วนใหญ่ของโลกนี้ได้ฟรีๆ เลยเปิดกล่องกับดักพิษในดันเจียนได้แบบชิวๆเลย ข้อ สาม เดมิอุกอสแอบส่องเทพผ่านจอ มีตอนพิเศษที่เล่าว่าเดมิอุกอสมีจอระบบ เอาไว้ดูว่าเทพแต่ละองค์ทำอะไรอยู่ แล้วก็นั่งกินเหล้าบ่นว่านี่พวกนายเป็นเทพจริง ๆ ใช่ไหมเนี่ย โคตรอารมณ์เจ้านายดูพนักงานผ่านกล้องวงจรปิดเลยครับ